ซึ่งทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ๊เอี้ยงชาแนลลักกะแลพารวยสิบห้าครับ นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางน้องเส้นหมี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน รูปแบบแนวทางชุดบนครับพี่น้องหลังจากหลายมือที่ผ่านมา ปล่อยชุดล่างไปแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางชุดบน จะออกมาลักษณะแนวใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ เขาก็ต้องตาม น้องเส้นหมี่ไปครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทางงวดที่ผ่านมา อันเดี๋ยวลงให้เพิ่นบ่ละเอียดชุดบนบ่ได้ลงครับงวดที่ผ่านมาเนาะ ชุดบนไม่ได้ลงลงแต่ชุดล่างครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้งวดนี้ครบสูตรครับพี่น้อง มาทั้งบนมาทั้งล่าง รูปแบบแนวทางงวดนี้ครับพี่น้องครบชุด ที่ได้ทั้งบนทั้งล่างเลยครับพี่น้องแยกบนแยกล่างคณะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ รูปแบบแนวทางน้องเส้นหมี่ งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กะ แนวทางกับมีเขามีรุดเป็นธรรมดาแหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเขาแน่รุดแน่เอาไงว่าแนวทางของน้องเส้นหมี่นี่กับเขายาวมาก แต่แต่ปีที่ผ่านมา ยี่สิบสี่ งวดเท่า มันก็มาหลุดสองงวดที่ผ่านมานี่แหละครับพี่น้อง หลุดไปสองงวดที่ผ่านมา แต่เขามาโดนนี่เลยครับพี่น้อง เอฟ ซี เขามาตั้งยี่สิบกว่างวดเนาะเขายื้อระยะมาบ่ว่าสิเป็นเลขวิ่งบ่ว่าสิเป็นเลขจับคู่ของเพิ่นเดินย่างมาเรื่อยๆรูปแบบแนวทางจับคู่บนงวดนี้จะออกมาลักษณะแนวใดครับเชิญครับเป็นช่องต้องตามทีมงานกลับไปครับ ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านฝากน้ำแน่ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทางทีมงานครับ ให้น้องเส้นมีน้ำ ไปพี่น้องว่าไลฟ์สีย้ายห่างกลับไปว่าไปจากครับอีหลาเส้นมีครับรูปแบบแนวทางจะออกมาลักษณะใดครับพี่น้องเชิญครับ อีหลาเส้นมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีน้องเส้นมีครับพี่น้อง ชุดบนมาหมดเนี่ย
เป็นชุดบน จับคู่บน
หลังจากเขาไปล้างไปแล้วเนาะ
ล่างไปแล้ว จ้า ให้ล่างไปแล้ว
อ่า
ถ้าใดฟันดีก็คอมเมนต์เอา <laughs> คอมเมนต์มาบอกกันเอา
คอมเมนต์
สำหรับ
คอมเมนต์มาบอกลาน้ำแน่จี
มื้อนี้ แมนมื้อนี้ค่ะ เป็นสูตรบน
อ่า
เป็นสูตรเฉพาะบนไม่เกี่ยวกับล่าง
อ่า
ทั้งเป็นเด่นบนสิบหน่วยบน และก็จับคู่บนไปพร้อมกันเลยค่ะ
อ่า
ไปพร้อมกันเลย
เพราะงวดที่ผ่านมาครับเออบางสองสามมือที่ผ่านมาเขาก็ปล่อยลางไปเบิดทุกโตเนาะ
แมนแล้วทั้งทั้งเด่นทั้งเด่นบนทั้งโอ้ทั้งเด่นล่างทั้ง
เบิดทุกชุด
อันนั้นแล้วจับคู่ล่างแล้วเรียบร้อย
อ่า
สำหรับเด่นบนค่ะ เพราะว่าเป็นยังก็อยากให้เพราะว่าบางท่านค่ะ อาจจะมีเป็นสูตรสิบบน หรือว่าสูตรหน่วยบน
อ่า
อยากจะได้ตัวเด่นไปตัด
อ่า
เขาก็เลยนำเสนอเป็นตัวเด่นบนซะก่อน
อืม
สำหรับเด่นบน สิบหก พฤษภาค่ะ แปด เก้า ศูนย์
เดี๋ยวพี่น้องซุ่มให้เบิ่งกันข้าวหนึ่ง
อันนี้แปดเก้าศูนย์เป็นสูตรเด่นบนเฉพาะเด่นบนอย่างเดียว
แปดเก้า
ไม่เกี่ยวกับเด่นล่างค่ะ
อ่า
เฉพาะเด่นบน อันนี้เป็นในงวดที่แล้วค่ะสองพฤษภาได้มาที่สี่หกแปด
อืม
ผลที่ออกหนึ่งหนึ่งหกก็ผ่านไปอยู่ที่เลขหกค่ะ ผ่านไปที่เลขหกส่วนในงวดนี้สิบหกพฤษภาได้ที่แปดเก้าศูนย์
อ่า
เป็นสูตรเด่นบน เด่นเฉพาะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง ถ้าท่านใดที่มีเป็นสูตร อ่าเขาเอิ้นว่าสูตรสิบบน หรือว่าสิบหน่วยบน
อืม
จับคู่แล้วว่ารู้เสียวตัวใดเป็นตัวเด่นก็ลองเอานี่ไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
อืม
ส่วนการจับคู่
เดี๋ยวจะเดี๋ยวมาใส่แป๊บนึงพี่น้องยุคบ้านยุคใส่ถนนพี่น้องรถสาเอาหน่อยหนึ่ง
ส่วนการจับคู่ของเขาค่ะ จับคู่บนของเรา หลักสิบบนของเราเจ็ดแปดเก้า
อ่า
อันนี้เป็นหลักสิบบนเจ็ดแปดเก้ามีทั้งหมดสามตัว แต่เขาจะให้ แต่ว่าเขาจะให้เป็นตัวเด่นค่ะอยู่ที่เจ็ดกับเก้า เจ็ดกับเก้าจะเป็นตัวเด่นในหลักสิบบน
อ่า
ส่วนตัวหน่วยค่ะ ศูนย์สองหกเจ็ด อันนี้เป็นศูนย์สองหกเจ็ด สูตรนี่เป็นสูตรหลักหน่วย ท่านใดที่มีสูตรหลักสิบบน ก็ลองเอามาอ่าพิจารณาเมืองลองเอามาจับคู่เมืองก็ได้
อ่า
เพื่อท่านใดอาจจะเพื่อท่านใดอาจจะบ่มักตามที่เขา
อ่า
อาจจะบ่มักตามของเขาค่ะก็ลองเอาหลักหน่วยของเขาไปจับคู่กับหลักสิบมึงก็ได้
ไม่บนบนนี่
แมนเป็นหน่วยบนค่ะ สิบบนของเราเจ็ดแปดเก้า แต่ว่า เขาจะนำเป็นตัวเด่นค่ะ ตัวเด่นก็คือเจ็ดกับเก้าที่เป็นหลักสิบบน จะนำมาจับคู่กับหลักหน่วย
อืม
แต่แต่ถ้าท่านไหนค่ะที่ไม่ชอบไม่ชอบเจ็ดกับแปดเป็นหลักสิบเอาไม่ชอบเจ็ดกับเก้าเป็นหลักสิบกับพิจารณาเลขแปดได้ค่ะตามสูตรของเขาก็เหมือนกันกับสูตรล่าง
อืม อืมอืม
แต่ว่าสูตรบนของเขาค่ะ จับคู่กันแล้วค่ะ ตัวเด่นจะได้อยู่ทั้งหมดแค่แปดคู่ แล้วเขาก็จะให้เป็นคู่เด่นที่เหลือสามคู่เหมือนเดิม ตัวเด่น เจ็ดศูนย์
งบน้อยจะเนี่ย
เจ็ดหกและก็เก้าหกเป็นตัวเน้นเป็นตัวงบน้อย จับคู่เด่นได้ทั้งหมดแปดคู่ แต่ว่าจะตัดให้เหลือเป็นชุดงบน้อยหรือว่าเป็นคู่เน้นค่ะ เด่นได้เด่นอีกแค่นึง
อ่า อ่า
ก็เลยเป็นตัวเน้นเหลือแค่เจ็ดศูนย์ เจ็ดหกและก็เก้าหกค่ะเหลือแค่สามคู่แค่นี้ เฉพาะบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง แต่ถ้าท่านไหนที่ไม่ชอบค่ะ ไม่ชอบตัวที่เราให้เป็นตัวเด่นก็ลองเบิ่งตัวเด่นที่เหลือได้ แต่ถ้ายังไม่ชอบตัวเด่นค่ะ ในก็คือในหน้านี้บ่บ่ได้มักบ่ได้ชอบนำ
อ่า
กับพิจารณาเมืองใหม่ก็คือหลักสิบบนของเราจะเป็นเจ็ดแปดเก้าแต่เรานำแค่เจ็ดกับเก้ามาจับคู่กับหลักหน่วย
อืม
ถ้าท่านใดที่บ่ชอบตามของเขาก็พิจารณาเป็นเลขแปดได้ก็ลองเอาไปพิจารณาเมืองแต่ว่าตามสูตรของเขาก็คือตัวนี้เด่นที่สุดแล้ว แล้วเขาก็ให้เป็นตัวเน้นเน้นลงไปอีกก็เลยกลายเป็นชุดงบน้อยค่ะ มีแค่สามชุดแค่นี้
เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดหก แล้วก็ เก้าหก น้อง เอฟ ซี ชุดงบน้อยเป็น เลขกับหลายตัวเนาะก็ย่ออยู่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะไปพิจารณา รูปแบบแนวทางกับพี่เขาพี่รถเป็นธรรมดาครับพี่น้อง เอฟ ซี
วันนี้น้องเซนมีแล้วก็กันไว้ให้ความแล้วค่ะคือเจ็ดหก แล้วกันเป็นที่เจ็ดเก้าค่ะท่านผู้ชม
แมนค่ะ
ผมมันกลับในโตนะ
ค่ะ
กระวังหกกับมันมันมีกับในโตของมันคือเก่าเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่าเขาให้เด่นไปอยู่ที่ อ่า เราให้ตัวเน้นอยู่ที่เจ็ดหกเจ็ดหก
ค่ะ
เออ
มันก็มีเจ็ดเก้าคือเก่า
เออ
มันมีในโตของมันอยู่แล้ว
ค่ะระวังไว้ค่ะท่านผู้ชม ระวังไว้ที่เก้ากับ
แมนค่ะ
เอ่อ เก้ากับหกนี่แหละ
ถ้า ถ้าบ่ชอบก็อยู่ที่เจ็ดแปดเก้าก็ลองไปพิจารณาเมืองเจ็ดแปดเก้าเป็นหลักสิบ
เอา
ถ้าถ้าบ่ชอบเจ็ดกับเก้าก็เอาแปดไปจับคู่
อืม
ก็นำมาจับคู่กับหลักหน่วยของเขาค่ะ
อันนี้ก็
อันนี้เป็นหลักหน่วย
หน่วยครับพี่น้อง เอฟ ซี หน่วยก็สิมีศูนย์มีสองมีหกมีเจ็ด
เนี่ยจับ
อันนี้เป็นหน่วย
จับคู่หลักหน่วยแล้วแล้วก็พิจารณาเมืองอันนี้ตามสูตรของเรา
หน่วยบน
แต่แล้วแต่ท่านใดที่มักจะลองพิจารณาเบิ่ง บางท่านอาจจะบอกว่า อ่า บ่ได้คือกันในแอปบ่ บ่บ่ชอบบ่มัก
อ่า
ถ้าบ่ชอบบ่มักอาจจะมีหลักสิบหรือว่าหลักหน่วยที่อยู่ในใจอยู่แล้ว
อืม
ก็เอาเด่นบนของเขาไปพิจารณาไปเป็นตัวตัดก็ได้ เด่นบนของเราอยู่ที่แปดเก้าศูนย์ก็ลองเอาไปตัดมึงก็บ่รู้ว่าจะเป็นเด่นตัวใดแต่ส่วนแต่ของเขาเขาให้เด่นไปอยู่ที่เก้า
อืม
หลัก หลักสิบหลักสิบบนมันอยู่ที่เจ็ดกับเก้า เด่นบนอยู่ที่แปดเก้าศูนย์มันมีเก้าตรงกันเขาก็เลยให้เด่นอยู่ที่เลขเก้าแล้วก็รองลงมาจะเป็นเลขศูนย์ก็เลยกลายมาเป็นเจ็ดศูนย์
อืมบรรยากาศเจ็ดศูนย์พี่น้องเอฟ
แมนค่ะ
ซีทุกท่าน นี่แหละครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ไปที่มาของแนวทางชุดบนงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รูปแบบแนวทางจะเป็นกำลังใจให้อีหลานะพี่น้องก็กดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจครับพี่น้องซึ่งกันและกันเนาะบ่มีอย่างหลายให้กันพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวผมไปอีหลาสิเดลาไปก่อนครับพี่น้องโชคดีไม่ใช่งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะสวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นรูปแบบแนวทางน้องซินมีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคมรูปแบบแนวทาง อันนี้ตัวนี้เป็นหนึ่งหน่วยบนนะพี่น้องเด้อตัวนี้เป็นหน่วยบนหน่วยบนครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจะมีเจ็ดมีแปดมีเก้า ว่าสิบบนไหมพี่น้องสิบบนจะมีสิบสิบบน สิบบนจะมีเจ็ดมีแปดมีเก้าครับพี่น้องหลักมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็ส่วนสิเป็นสิบบนสิบบนหลักกัสิมาหน่วยบนมันนี่พี่น้อง เอฟ ซี หลักหน่วยมีอะไรบ้างแอดหลายคนหลายคนถามหาหลายหลายพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน หลักหน่วยก็จะมี ศูนย์มีสองมีหกมีเจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน อันนี้เป็นหน่วยหลักหน่วย หน่วยบนครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะมีศูนย์มีสองมีหกมีเจ็ด หรือสายวิ่งมักถามหาด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ สายวิ่งมักถามหาครับพี่น้องจับคู่จะได้มาแนวลักษณะแนวนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านจับคู่ก็จะได้แนวนี้ รูปแบบแนวทางจับคู่ของเพิ่น ก็สิได้อยู่เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เอาง่ายๆว่าลูกหลักมันจะอยู่ที่หลักเจ็ดจะมีเจ็ดศูนย์เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองส่วนหลักต่อจะมีอยู่เก้าศูนย์เก้าสองเก้าหกเก้าเจ็ดเน้นลงไปอีกพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านงบน้อยงบน้อยอยู่ที่เจ็ดศูนย์หก เจ็ดเก้าหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านรูปแบบแนวทาง ครบชุดครับพี่น้องงวดนี้มาจังบุญทั้งหลังของน้องเส้นหมี่ งวดที่ผ่านมา ปล่อยจะบดปล่อยจะลางบนไม่ได้ปล่อย เกิดขึ้นมันติดภารกิจแหละครับคือจังมือนี้เพิ่นเวียนว่างเพิ่นจะเอามาลงแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านไปพิจารณาฝากไว้เป็นแนวทางเท่านั้นโชคดีไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีงามๆครับพี่น้องครับ